หัวใจหยุดเต้นกลางคัน ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมว่าอาการ ลิ้นหัวใจเอออร์ติกตีบ ที่ทำให้เลือดไปเลี้ยงร่างกายไม่พอเนี่ยอันตรายถึงชีวิตได้เลย แต่ข่าวดีก็คือ ตอนนี้เรามีทางเลือกใหม่ที่ช่วยชีวิตผู้ป่วยได้โดยไม่ต้องผ่าตัดใหญ่ให้เจ็บตัว นั่นก็คือเทคนิค TAVI ครับ สถาบันโรคทรวงอกกรมการแพทย์ขอนำเสนอเทคนิคการรักษาที่เรียกว่า TAVI หรือการเปลี่ยนลิ้นหัวใจเอออร์ติกผ่านสายสวน ซึ่งเป็นเหมือนพระเอกขี่ม้าขาว ที่เข้ามาช่วยผู้ป่วยที่มีภาวะลิ้นหัวใจเอออร์ติกตีบรุนแรงได้อย่างมีประสิทธิภาพแถมยังลดความเสี่ยงและความเจ็บปวดจากการผ่าตัดแบบเดิมๆอีกด้วยที่สถาบันโรคทรวงอกเองก็ทำการรักษาด้วยวิธีนี้ไปแล้วกว่า 120 ราย นายแพทย์อเนกกนกศิลป์ผู้อำนวยการสถาบันโรคทรวงอกได้อธิบายว่า TAVI Transcatheter Aortic Valve Implantation เนี่ยเป็นทางเลือกที่ใช่เลยสำหรับผู้ป่วยที่มีลิ้นหัวใจเอออร์ติกตีบแบบเห็นได้ชัดคือมีอาการเหนื่อยง่าย วูบหมดสติ หรือเจ็บหน้าอก โดยเฉพาะเวลาออกแรง ที่สำคัญคือเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่ทีมแพทย์ประเมินแล้วว่ามีความเสี่ยงสูงหากต้องเข้ารับการผ่าตัดแบบเปิดหน้าอกเช่นผู้สูงอายุเกิน 80 ปี หรือผู้ที่มีโรคประจำตัวหลายอย่างเพราะการผ่าตัดใหญ่อาจส่งผลต่อการฟื้นตัวของร่างกาย แล้ว TAVI มันดีกว่าผ่าตัดยังไง การเปลี่ยนลิ้นหัวใจเอออร์ติกผ่านสายสวนคือการใส่ลิ้นหัวใจเทียมเข้าไปโดยสอดสายสวน คล้ายๆสายน้ำเกลือ ผ่านทางหลอดเลือดบริเวณขาหนีบฟังดูแล้วเหมือนยาก แต่จริงๆแล้วไม่ต้องผ่าตัดใหญ่เลยครับ ซึ่งข้อดีก็คือลดความเสี่ยง ภาวะแทรกซ้อนน้อย ฟื้นตัวเร็วและที่สำคัญที่สุดคือช่วยให้ผู้ป่วยกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ทุกคนที่เหมาะกับ TAVI นะครับ ก่อนที่จะเข้ารับการรักษาด้วยวิธีนี้ผู้ป่วยจะต้องได้รับการประเมินอย่างละเอียดจากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสหสาขา ซึ่งประกอบไปด้วยอายุรแพทย์โรคหัวใจ ศัลยแพทย์หัวใจ วิสัญญีแพทย์ รังสีแพทย์และแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูเพื่อให้มั่นใจว่าผู้ป่วยแต่ละรายเหมาะสมกับการรักษาด้วยวิธี TAVI จริงๆ ปัจจุบันสถาบันโรคทรวงอกได้ทำการรักษาผู้ป่วยด้วยวิธี TAVI ไปแล้วกว่า 120 รายภายใต้โครงการ TAVI Training Center ซึ่งเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2558 ภายใต้โครงการเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา โดยเริ่มจากการรักษาผู้ป่วย 10 รายแรก และพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งในปี 2564 ได้จัดตั้งศูนย์ฝึกอบรม TAVI Training Center ขึ้นเพื่อถ่ายทอดความรู้และเทคนิคให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทั้งในประเทศและภูมิภาคอาเซียน สถาบันโรคทรวงอกมีความพร้อมทั้งในด้านบุคลากร เครื่องมือและเทคโนโลยีที่จะให้บริการเปลี่ยนลิ้นหัวใจเอออร์ติกผ่านสายสวนอย่างครบวงจรเพื่อเพิ่มทางเลือกในการรักษา ลดความเสี่ยงและยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยโรคหัวใจให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลภายใต้นโยบาย Advanced Smart ของกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุข ซึ่งมุ่งเน้นการเพิ่มทางเลือกและความปลอดภัยในการดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจโดยเฉพาะกลุ่มที่มีข้อจำกัดในการผ่าตัดแบบดั้งเดิม นายแพทย์ณัฐพงษ์วงศ์วิวัฒน์อธิบดีกรมการแพทย์ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ต้องการยกระดับบริการการแพทย์ขั้นสูงที่เข้าถึงได้และทันสมัย Advanced Smart กรมการแพทย์โดยสถาบันโรคทรวงอกจึงได้นำเทคโนโลยีการรักษาสมัยใหม่อย่าง TAVI มาใช้เป็นทางเลือกใหม่ในการรักษาโรคลิ้นหัวใจตีบเพื่อให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เจ็บปวดน้อยลง ฟื้นตัวเร็วและปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูงจากการผ่าตัด เจาะลึก โรคลิ้นหัวใจเอออร์ติกตีบคืออะไร โรคลิ้นหัวใจเอออร์ติกตีบ Aortic Valve Stenosis คือภาวะที่ลิ้นหัวใจเอออร์ติก ซึ่งเป็นลิ้นหลักที่ควบคุมการไหลเวียนของเลือดจากหัวใจไปสู่อวัยวะต่างๆในร่างกาย เกิดการตีบแคบสาเหตุส่วนใหญ่มักเกิดจากความเสื่อมตามอายุหรืออาจเกิดจากความผิดปกติของลิ้นหัวใจที่มีมาตั้งแต่กำเนิด เช่น Bicuspid Aortic Valve ซึ่งเมื่อใช้งานไปนานๆลิ้นหัวใจจะหนาแข็งมีหินปูนมาเกาะทำให้ลิ้นเปิดปิดได้ไม่เต็มที่ ผลที่ตามมาก็คือเลือดสูบฉีดออกจากหัวใจได้น้อยลง ผู้ป่วยที่มีลิ้นหัวใจเอออร์ติกตีบรุนแรงมักจะมีอาการเหนื่อยง่าย จุกแน่นหน้าอก โดยเฉพาะเวลาออกแรงหรือออกกำลังกาย เป็นลมหมดสติ หรือมีภาวะหัวใจล้มเหลว น้ำท่วมปอด หอบ หายใจลำบาก โดยเฉพาะเวลานอนราบหรือเวลานอนตอนกลางคืน ผู้ป่วยบางรายในกลุ่มนี้อาจมีโอกาสเสียชีวิตอย่างกระทันหันได้หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ซึ่งปัจจุบันการรักษาขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงของโรค โดยเฉพาะในรายที่มีลิ้นหัวใจเอออร์ติกตีบรุนแรงแพทย์จะพิจารณาการเปลี่ยนลิ้นหัวใจ ซึ่งจะทำให้การไหลเวียนของเลือดกลับมาเป็นปกติ และช่วยยืดอายุผู้ป่วยได้อย่างมีนัยสำคัญ อธิบดีกรมการแพทย์กล่าว คำถามชวนคิด คุณคิดว่า TAVI จะกลายเป็นมาตรฐานการรักษาหลักสำหรับผู้ป่วยลิ้นหัวใจเอออร์ติกตีบในอนาคตหรือไม่ แล้วถ้ามีคนในครอบครัวของคุณป่วยเป็นโรคนี้คุณจะเลือกการรักษาแบบไหน มาแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยครับ